ครับสวัสดีครับทุกคนนะครับ ก็มาดูด้วยกันนะ สำหรับเขาคลิปนี้เขาก็มาทำอะไรด้วยกันครับ เขาก็เอาลำโพงนะครับ ก็ขดลวดนะครับ ก็มาพันๆนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับ ก็ทำการพันๆนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เขาก็เอาอะไรมาอีกครับ มาทำอะไรอีกครับ เอาหัวแรกนะครับ ก็ทำการจี้นะครับ ไปวักกี้นะครับ กันเสื่อมนะครับ ทำการเชื่อมเข้านะครับ ก็เอาโทรศัพท์มาครับ เขาก็ทำการเปิด แล้วก็แต่ก็ไม่มีเน็ตนะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ มาลุ้นด้วยกันครับ ก็เอาสายชาร์จนะครับ ทำการตัดเรียบร้อยครับ เขาก็ทำการจี้เข้านะครับ เชื่อมเข้านะครับ เชื่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรครับ โอ้โหครับท่านผู้ชมครับ มาดูนะครับ เขาก็ทำการเปิดนะครับ โอ้โห เขาเล่นเน็ตได้ครับท่านผู้ชม เฮ้ย ไม่รู้นะครับ เนี่ยไงครับท่านผู้ชม มาดูด้วยกันนะครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ก็มาดูด้วยกันสำหรับคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็มาทำเอาลำโพงนะครับ ก็ทำเป็น WiFi ได้นะครับ เราก็มาลองทำด้วยกันครับ สำหรับต่างประเทศทำได้ ประเทศเราก็ต้องทำได้ด้วยกันนะครับ ก็มาดูด้วยกันครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ไปดูด้วยกันเลยครับ ไปเลย ครับผม อันนี้ก็เป็นอุปกรณ์นะครับ สำหรับอันนี้เป็นลำโพงนะครับ ก็ลำโพง อันนี้สายชาร์จนะครับ ผมก็ตัดเอานะครับ ผมลงทุนนะครับว่ามันต้องทำได้นะครับ ผมเชื่อว่ามันต้องทำได้ ก็อันนี้ลวดทองแดงนะครับ ว่าคลิปนี้เราจะมาทำดูด้วยกันครับ ว่ามันทำได้ไหมครับ ก็ต่อไปนะครับ ก็ทำเอาทองแดงนะครับ ก็มาพันตามรอบครอบนี้ครับ มาดูนะครับ ก็ไปทำด้วยกันนะครับ ไปครับ ก็มาดูด้วยกันครับ ก็ทำการเอาลวดทองแดงนะครับ ก็มาพันรอบครอบนะครับ ก็ทำการพันเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับก็มาดูด้วยกันว่ามันทำได้ไม่ได้ครับ ต่อไปเราเอาหัว เบกกี้นะครับก็ทำการเชื่อมนะครับจอตรงนี้นะครับก็จอตรงนี้นะครับแล้วก็ ใส่ไฟนะครับก็มาทำการเป็นสายชาร์จนะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อนี้นะครับ ต่อไปมาดูด้วยกันครับ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมต้องทำได้ด้วยกันครับไปเลยนะครับ ครับผมก็ต่อไปเราก็ทำการจี้นี่เข้าครับ ก็ประมาณนี้นะครับ การจอด เชื่อมเข้านะครับตรงนี้นะครับก็ครับตรงนี้นะครับดูด้วยกันครับ ต่อไปครับก็ทำการจี้ใส่นะครับประมาณนี้นะครับ ครับผมนะครับก็ต่อไปเราก็ทำการเสร็จเรียบร้อยครับ มาดูว่า มันต้องใช้งานได้ไหมครับ สำหรับการใช้อินเทอร์เน็ตมาชมด้วยกันครับ ไปดูได้ครับ ครับผมต่อไปก็ทำการเสร็จเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มาดูด้วยกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็โทรศัพท์นะครับก็ เน็ตก็ไม่มีนะครับ มาลุ้นด้วยกันว่าจะทำได้ไหมครับ ก็ไปที่ Chrome นะครับ ก็ผมก็ไปที่ Chrome นะครับก็มาดูด้วยกันครับ Google นะครับใส่เน็ตไม่ได้นะครับ ออกนะครับ ต่อไปนะครับ YouTuber นะครับ ดูนะครับ เน็ตไม่มีนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่มีนะครับก็ลองมาทำลุ้นด้วยกันครับว่ามันใช้ได้ไหมครับสำหรับคนต่างประเทศทำได้เราก็ต้องทำได้ มานะครับ ก็เอาสายชาร์จใช้เข้าไปนะครับ นี่นะครับก็ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูด้วยกันว่ามันใช้เน็ตได้ไหมครับ ใช้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม โอ้โห มาหลอกเรานะครับ ใช้เน็ตไม่ได้นะครับ ไม่รู้มัน ไปตามที่เขาว่าไหมครับ นี่ก็ ทำแบบเขามาครับ เข้าที่ โครมนะครับ ใช้ก็ไม่ได้นะครับ โอ้โห ใช้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม คลิปนี้ก็แจ้งเตือนนะครับ เขาก็ใช้ไม่ได้ครับ สำหรับประเทศเรา ไม่รู้ว่าประเทศเขาทำได้นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ฝากติดตามนะครับ เพื่ออย่าพลาดคลิปต่อๆไปครับ สำหรับสาระความรู้ครับ ก็สร้างไม่ได้นะครับ